สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เกิดความขัดแย้งมากมายภายในสังคม ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้กับคนในทุกระดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ อย่างเช่น การขัดแย้งระหว่างกลุ่มเพื่อน หรือคนภายในครอบครัว ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นการขัดแย้งระหว่างองค์กร การขัดแย้งทางการเมือง จนทำให้เกิดการแบ่งแยกออกเป็นสองฝ่าย หรือแม้กระทั่งการขัดแย้งระดับชาตินะคะ การขัดแย้งเหล่านี้อาจจะเริ่มต้นมาจากการที่ไม่เข้าใจกัน ไม่รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ขาดสติ และหากการขัดแย้งเหล่านี้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกวิธีนะคะ อาจจะทำให้เกิดความรุนแรงค่ะ วิธีการจัดการความขัดแย้งภายในสังคมนะคะ ดิฉันขอยกตัวอย่าง 3 วิธีง่าย ๆ ค่ะ 1 คือเราต้องกล้าหาญ กล้าที่จะพูดในตอนที่ปัญหายังเล็กอยู่ กล้าที่จะขอโทษ 2 นะคะ เราต้องยอมรับในความผิดของตนเองค่ะ 3 พยายามเข้าใจในมุมมองของอีกฝ่าย คนเรานะคะมีความคิดเห็นและมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เราต้องรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันทำความเข้าใจในมุมมองของผู้อื่นด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ความขัดแย้งภายในสังคมจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ หากเรามองเห็นถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มีสติในการใช้ชีวิต มีอะไรก็พูดกัน และไม่ใช้ความรุนแรงกันค่ะ สวัสดีค่ะ